ค่ะวันนี้ก็จะมา กันแบบสไตล์ผมเปียกๆเนี่ยค่ะเพิ่งสระผมเสร็จ ก็ ยังไม่อยากอะไรมาก วันนี้ตั้งใจจะมา เอ่อ บอก เกี่ยวกับ hair care บ้างเกี่ยวกับผมผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทรงผมเอ้ยเกี่ยวกับผมนะคะ ก็ปัจจุบันนี้เอ่อใช้ผลิตภัณฑ์อยู่ ที่ใช้อยู่เป็นประจำก็คือมี Pantene และก็ Moisturizer Infusing เป็น Conditioner ผลิตภัณฑ์ทำจากธรรมชาติคือ coconut นั่นเองก็คือมะพร้าว ต่อไปก็จะเป็น เออเขาเรียกว่าอะไรวะ เซรั่ม protect ผมนั่นเอง ก็จะบอกว่าใช้อะไรยังไงบ้าง และ ผ้าขนหนูไว้เช็ดผมให้หมาดๆ อีกอันนึงก็คือขาดไม่ได้เลยหลังจากที่เราสระผมเสร็จก็คือที่เป่าผมนั่นเอง โอเค มาเรามาเริ่มกันดีกว่าว่าทำอะไรกันบ้างจ๊ะ ก็เออใช่อีกอันนึง แล้วก็หวี โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็ ขั้นตอนในการสระผมของฝ้ายนะคะ ก็คือหนึ่ง เราจะ สระเราจะสระผมปกติด้วยอันนี้แหละ ไอ Pantene ตัวนี้แหละ สองครั้ง แล้วก็นวดสระไปสองครั้งทึบๆตามสบาย การนวดของเราก็คือจะนวด ทั้งหัวนวดให้รู้สึกผ่อนคลายนะคะสองครั้งด้วยกัน ครั้งแรกเราจะสระเอาความมันออกไปก่อน ส่วนครั้งที่สองแล้วก็สระเพื่อที่จะให้ผมเนี่ยไม่มันได้รับความสะอาดอย่าง ความหอมและความสะอาดอย่างแน่นอน โอเค ครั้งที่สองเนี่ยคือเราจะเคลียร์สิ่งสกปรกหรือความมันออกไปจากทรงผมเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็ มาใช้ เอ่อ Pure Coconut Conditioner จากไม่รู้มันอ่านว่าอะไรอ่ะ คง inecto หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่านแบบภาษาอะไรสักอย่างเนี่ยของเขาเนี่ยนะคะ อาจจะอ่านผิดขอโทษที I am very sorry that I I reach your brand to uh, wrong accent, okay, and but I like this this conditioner because the smell is very good and very sweet when I use it.
I feel that my hair like a sugar and I enjoy it. โอเค โอเค ต่อไปนะคะ ก็นวดมันเข้าไป นวดมันเข้าไปให้กลิ่นของ coconut เนี่ย มัน mix มัน mix เข้าไปในเส้นผม คือหลังจากที่เราสระผมเสร็จเราล้างออกเนี่ย ไดร์ผม hair ผมเสร็จปุ๊บ กลิ่น coconut ก็จะออกมา ก็หลังจากที่เราสระผมเสร็จ ลง conditioner เสร็จ เราก็มาใช้ไอ้ผ้าขูเออไม่ใช่สิ ไอ้ conditioner ใช่ไหมยังไม่เสร็จไม่เสร็จ เราใช้ conditioner เสร็จแล้วใช่ไหม เราลงไปเลย ลงไปแล้วเสร็จปุ๊บ เราเอาหวีนี่แหละ หวีมัน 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 มันเป็นการ การทำอย่างนี้คือมันเป็นการเร่งให้เส้นผมอะยาวยาวขึ้น เร็วขึ้นเรื่อยๆ เพราะเราก็ทำอยู่เป็นประจำแต่แม่ แต่แม่เราก็บอกทำอย่างนี้ไม่ดีผมจะร่วงจะแต่เราก็ทำบ่อยๆผมมันก็ไม่ร่วง หวีควรจะมีความห่างประมาณอ่าตัวนี้ตัวนี้นะ ตัวนี้นะกำลังดีเพราะว่ามันพอดีสำหรับเอ่อความห่างระดับของเส้นผมพอดีเลยมันถี่มาก ตัวนี้จะก็ใช้ไปหวีมันทั่วผมเลย เพราะว่า condition หรืออะไรเนี่ย มันจะเข้าถึงเส้นผมได้มากกว่าที่เราแบบไปขยี้มัน ไปแบบถูถูมันถูถูมันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือใช้หลังจากที่เราลง conditioner แล้วอะนะ ก็แล้วแต่คนมีเทคนิคอะไร อันนี้เราใช้เทคนิคนี้ มันจะทำให้ผมเรายาวขึ้น แล้วก็ดูมีเงา มีน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่พันกันด้วยตอนสระ เพราะบางคนผมยาวตอนสระลง conditioner ขยี้ขยี้ปุ๊บผมแม่งติดเป็นกระจุกกระจุกเนี้ย เวลาจะแกะก็แกะยากใช่ไหม ก็ใช้อย่างนี้ไปเลยเนี่ย เราทำบ่อยเราทำบ่อย ก็ต่อไป หลังจากที่เราลงคอนล้าง conditioner อะไรเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็มาใช้ผ้าขนหนูเนี่ย เช็ดให้เช็ดผมให้มันหมาดๆเนี่ยนะเช็ดไปเลย เช็ด เช็ดไปเลยเนี่ย เช็ดให้มันแห้งหมาดๆมีน้ำหน่อยนิดนึง แล้วก็จากนั้นเราก็เช็ดให้ดูเลย เช็ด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 นะคะเช็ดเช็ดโอเคก็เดี๋ยวพอหมดของ Pantene